ได้ครับ ก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมภัณฑิล น่วมเจิมผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตวัฒนาและเขตคลองเตยพรรคประชาชนนะครับก็สืบเนื่องจากการประชุมคณะกรรมาธิการปกครองในประเด็นบุหรี่ไฟฟ้าเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับซึ่งก็รวมถึงในพรุ่งนี้จะมีการ รายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญ ที่ศึกษากฎหมายและมาตรการการควบคุมกำกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับซึ่งก็เป็นที่ถกเถียงกันในสังคมอย่างกว้างขวางนะครับวันนี้ก็พี่น้องสื่อมวลชนก็คงสนใจในประเด็นนี้นะครับแต่ผมก็มาอาจจะมาเหมือนรายงานสิ่งที่ได้พูดคุยกันในกรรมาธิการ ปกครองนะครับซึ่งผมในฐานะเป็นสสพื้นที่ก็มีปัญหาสภาพปัญหาหลายประเด็นนะครับตั้งแต่เรื่องการบังคับใช้กฎหมายของตำรวจสน.ท้องที่นะครับ ตำรวจคุ้มครองผู้บริโภคคือปคบ.ซึ่งผมในฐานะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคผมก็เคย ร้องเรียนทำหนังสือไปทางตำรวจคุ้มครองผู้บริโภคเหมือนกันนะครับและสคบ.สำนักงานคณะกรรมการ คุ้มครองผู้บริโภคซึ่งก็ขาดอัตรากำลัง คนในการไปปราบปรามนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาอยู่ก็เป็นหน่วยงานที่เราเรียกเข้ามาชี้แจงเมื่อเช้านะครับ นอกเหนือจากนั้นก็มีกรมศุลกากรนะครับแล้วก็จะมีทางกระทรวงสาธารณสุขฝ่ายปกครองซึ่งก็มาชี้แจงนะครับว่าปัจจุบันเนี่ย มันมีข้อจำกัดในเชิงปฏิบัติอะไรบ้างนะก็ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ก่อนครับว่า บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นสินค้าผิดกฎหมายเชิงของหนึ่งนำเข้านะครับคือเขาห้ามนำเข้ามา หลายครั้งก็ไปเจอที่กรมศุลว่าจับปลอมใช่ไหมเป็นแจ้งเท็จอะไรพวกนี้หรือไม่บอกกับ ห้ามขายนะอันนี้คือพรบคุ้มครองผู้บริโภคบอกว่าห้ามขายนะแต่ไอ้การครอบครองเนี่ยทางตำรวจเขาก็มีแนวที่ประกาศออกมาว่าเขาไม่ได้ไปเอาผิดทุกคนนะเพราะมันเอาผิดไม่ไหวจะไปนั่งไล่จับปรับเอามาติดคุก10 ปีก็ไม่ไหวตำรวจก็พูดเองนะครับมันมีคน บริโภคหรือสูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่จำนวนมากนะครับซึ่งตรงเวทีนี้ผมคงไม่มาเถียงกันนะว่าบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่ธรรมดามันเป็นโทษทั้งนั้นนะครับคือมันไม่ได้ดีต่อสุขภาพไม่ต้องมานั่งเถียงกันนะว่ามีข้อมูลเชิงวิชาการผมก็ไม่ใช่หมอแล้วก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเชิงวิชาการนะดีผมก็มาพูดให้ฟังในเชิงปัญหาท้องที่นะครับว่า กทมเองเทศกิจเองก็ไม่สามารถจับได้ไม่ใช่พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ถือกฎหมายตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็ปัญหายกตัวอย่างนะครับในเขตพื้นที่อโศกนานาซึ่งเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวซึ่งผมได้รับข้อร้องเรียนเยอะเลยไม่ใช่แค่เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับเป็นมีสินค้าผิดกฎหมายอื่นๆเยอะมากคนขายไม่ใช่คนไทยนะครับต่างด้าวขายบนทางเท้าเข็นของขายนะครับขายในร้านกัญชาคนก็งงว่าเอ๊ะแล้ว กัญชาเขามีใบอนุญาตถูกต้องแต่หลายครั้งพวกนิโคตินเป็นแบบผงหรือเป็นน้ำยาเติมไปอยู่ในร้านกัญชาจะจัดการกับเรื่องพวกนี้ยังไงนะครับก็เป็นปัญหาด้วยนะครับรวมถึงการเข้าถึงของเยาวชนบางทีข้อร้องเรียนนี่คือขายระยะชิดโรงเรียนเลยนะครับ ยังไม่ต้องพูดถึงการขายในรูปแบบที่มันมีกลิ่นที่อาจจะเป็นกลิ่นผลไม้กลิ่นที่ชักจูงทำให้เยาวชนเข้าถึงอันนี้เรายืนยันนะว่าไม่ถูกต้องเป็นเรื่องที่ผิดนะครับการจะควบคุมก็ต้องควบคุมสิ่งเหล่านี้ด้วยให้เยาวชนเนี่ยสามารถต้องเข้มงวดแล้วก็ไม่สามารถเข้าถึงสินค้าพวกนี้ได้ซึ่งเป็นอันตรายกับอีกแง่หนึ่งในการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเราไม่รู้เลยน้ำยาที่เติมไปเนี่ยมีโลหะหนักไหมมีปนสารยาเสพติดอย่างอื่นหรือเปล่ามันไม่มีการควบคุมอะไรเลยอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เราไม่สามารถที่จะกำกับดูแลผลิตภัณฑ์พวกนี้ได้นะครับอีกมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องโอกาสในการสูญเสียของรัฐในการจัดเก็บรายได้มันเป็นโทษทั้งนั้นนะครับคือมันไม่ได้ดีต่อสุขภาพไม่ต้องมานั่งเถียงกันนะว่ามีข้อมูลเชิงวิชาการผมก็ไม่ใช่หมอแล้วก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเชิงวิชาการนะดีผมก็มาพูดให้ฟังในเชิงปัญหาท้องที่นะครับว่า กทมเองเทศกิจเองก็ไม่สามารถจับได้ไม่ใช่พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ถือกฎหมายตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็ปัญหายกตัวอย่างนะครับในเขตพื้นที่อโศกนานาซึ่งเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวซึ่งผมได้รับข้อร้องเรียนเยอะเลยไม่ใช่แค่เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับเป็นมีสินค้าผิดกฎหมายอื่นๆเยอะมากคนขายไม่ใช่คนไทยนะครับต่างด้าวขายบนทางเท้าเข็นของขายนะครับขายในร้านกัญชาคนก็งงว่าเอ๊ะแล้ว กัญชาเขามีใบอนุญาตถูกต้องแต่หลายครั้งพวกนิโคตินเป็นแบบผงหรือเป็นน้ำยาเติมไปอยู่ในร้านกัญชาจะจัดการกับเรื่องพวกนี้ยังไงนะครับก็เป็นปัญหาด้วยนะครับรวมถึงการเข้าถึงของเยาวชนบางทีข้อร้องเรียนนี่คือขายระยะชิดโรงเรียนเลยนะครับ ยังไม่ต้องพูดถึงการขายในรูปแบบที่มันมีกลิ่นที่อาจจะเป็นกลิ่นผลไม้กลิ่นที่ชักจูงทำให้เยาวชนเข้าถึงอันนี้เรายืนยันนะว่าไม่ถูกต้องเป็นเรื่องที่ผิดนะครับการจะควบคุมก็ต้องควบคุมสิ่งเหล่านี้ด้วยให้เยาวชนเนี่ยสามารถต้องเข้มงวดแล้วก็ไม่สามารถเข้าถึงสินค้าพวกนี้ได้ซึ่งเป็นอันตรายกับอีกแง่หนึ่งในการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเราไม่รู้เลยน้ำยาที่เติมไปเนี่ยมีโลหะหนักไหมมีปนสารยาเสพติดอย่างอื่นหรือเปล่ามันไม่มีการควบคุมอะไรเลยอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เราไม่สามารถที่จะกำกับดูแลผลิตภัณฑ์พวกนี้ได้นะครับอีกมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องโอกาสในการสูญเสียของรัฐในการจัดเก็บรายได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งปัจจุบันก็คือจ่ายส่วยเป็นที่รู้กันผมก็ถึงขั้นพูดเลยนะครับว่าไม่ได้กล่าวหานะครับสน.ลุมพินีหรือบชน.5 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า เห็นอยู่จะๆคืนนี้ไปดูก็ได้ครับ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มไปเดินเนี่ยทั่วถนนสุขุมวิท แบกดินขายอยู่ริมทางเท้า มันเป็นความผิดซึ่งหน้านะครับทำไมอันเนี้ยไม่ไปบังคับ ผมว่ารัฐบาลก็มีปัญหาหรือเปล่าในการไป สภาพบังคับอะครับคุณเห็นอยู่มันมีขายอยู่มันผิดมันห้ามขายผิดกฎหมายแต่ก็ยังมีขายอยู่เข้าใจละรัฐบาลก็มีความพยายามไปเก็บที่ศุลกากรใช่ไหมไปดูที่ต้นทางก็เห็นทำข่าวไปจับกันเป็นหลายๆเป็นล็อตใหญ่อะครับแต่ผมว่าในเชิงของรายย่อยก็ต้องกวดขันด้วยเพราะบางทีมันไปอยู่หน้าโรงเรียนมันไม่ถูกต้องนะครับ ก็อยากจะขอเรียกร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ แรกเลยกระทรวงดี ออนไลน์แพลตฟอร์มขายได้ยังไงเมื่อเช้าก็พิมพ์ search ใน Shopee Lazada ใน Facebook ใน Google ก็ขึ้นครับบุหรี่ไฟฟ้ามันมี keyword ที่ใกล้เคียงกันเยอะมากพวก pod พวกอะไรพวกนี้ ซึ่งต้องไปขอความร่วมมือเขาจริงใช้ AI ตรวจจับ keyword ก็ห้ามให้หมดอันนี้สิ่งที่ทำได้เลยเข้าใจแหละมันมีรายเล็กรายน้อยที่คุณไปขายเองเปิดเพจอะไรเองอันนี้ก็อาจจะต้องไปไล่จับยากหน่อยแต่ผมว่าเราสามารถขอความร่วมมือกับ Shopee Lazada ในเรื่อง Community Guideline ให้เขาห้ามขายนะครับเพราะว่าเขาจดทะเบียนนิติบุคคลในประเทศไทยและเป็น digital platform ขนาดใหญ่ที่มีผู้ใช้บริการเยอะไม่ควรให้มันขึ้นเลยในระบบการค้นหาปิดการมองเห็นไปให้หมดเลยนะครับอันนี้ก็ เป็นข้อเสนอหนึ่งนะครับที่เสนอใน กรรมาธิการปกครองเมื่อเช้าฝ่ายปกครองครับต้องกวดขันมากกว่านี้อย่างที่ผมเรียนนะครับสน.ท้องที่ต่างๆเนี่ยอย่างสน.ลุมพินีเองบชน.5 เองผมก็ได้พูดกับตำรวจอย่างชัดเจนเมื่อเช้ารวมถึงกระทรวงสาธารณสุข ทางสสส.ก็พูดกับ ทางตำรวจเหมือนกันครับว่าปล่อยปละละเลยให้มันมีแบบนี้ได้ยังไงตรวจปุ๊บวันนี้ปิดพรุ่งนี้ก็เอาใหม่เปิดใหม่สต็อกอยู่ไหนบางทีไปจับมามีแต่กล่องเพราะเขาไปมีสต็อกอีกที่หนึ่งนะครับผมว่าต้อง กวดขันมากขึ้นนะครับใน ทั้งปลายทางเองด้วยแล้วก็ต้นทางกรมศุลกากรก็ยังธรรมดามันเป็นโทษทั้งนั้นนะครับคือมันไม่ได้ดีต่อสุขภาพไม่ต้องมานั่งเถียงกันนะว่ามีข้อมูลเชิงวิชาการผมก็ไม่ใช่หมอแล้วก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเชิงวิชาการนะดีผมก็มาพูดให้ฟังในเชิงปัญหาท้องที่นะครับว่า กทมเองเทศกิจเองก็ไม่สามารถจับได้ไม่ใช่พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ถือกฎหมายตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็ปัญหายกตัวอย่างนะครับในเขตพื้นที่อโศกนานาซึ่งเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวซึ่งผมได้รับข้อร้องเรียนเยอะเลยไม่ใช่แค่เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับเป็นมีสินค้าผิดกฎหมายอื่นๆเยอะมากคนขายไม่ใช่คนไทยนะครับต่างด้าวขายบนทางเท้าเข็นของขายนะครับขายในร้านกัญชาคนก็งงว่าเอ๊ะแล้ว กัญชาเขามีใบอนุญาตถูกต้องแต่หลายครั้งพวกนิโคตินเป็นแบบผงหรือเป็นน้ำยาเติมไปอยู่ในร้านกัญชาจะจัดการกับเรื่องพวกนี้ยังไงนะครับก็เป็นปัญหาด้วยนะครับรวมถึงการเข้าถึงของเยาวชนบางทีข้อร้องเรียนนี่คือขายระยะชิดโรงเรียนเลยนะครับ ยังไม่ต้องพูดถึงการขายในรูปแบบที่มันมีกลิ่นที่อาจจะเป็นกลิ่นผลไม้กลิ่นที่ชักจูงทำให้เยาวชนเข้าถึงอันนี้เรายืนยันนะว่าไม่ถูกต้องเป็นเรื่องที่ผิดนะครับการจะควบคุมก็ต้องควบคุมสิ่งเหล่านี้ด้วยให้เยาวชนเนี่ยสามารถต้องเข้มงวดแล้วก็ไม่สามารถเข้าถึงสินค้าพวกนี้ได้ซึ่งเป็นอันตรายกับอีกแง่หนึ่งในการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเราไม่รู้เลยน้ำยาที่เติมไปเนี่ยมีโลหะหนักไหมมีปนสารยาเสพติดอย่างอื่นหรือเปล่ามันไม่มีการควบคุมอะไรเลยอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เราไม่สามารถที่จะกำกับดูแลผลิตภัณฑ์พวกนี้ได้นะครับอีกมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องโอกาสในการสูญเสียของรัฐในการจัดเก็บรายได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งปัจจุบันก็คือจ่ายส่วยเป็นที่รู้กันผมก็ถึงขั้นพูดเลยนะครับว่าไม่ได้กล่าวหานะครับสน.ลุมพินีหรือบชน.5 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า เห็นอยู่จะๆคืนนี้ไปดูก็ได้ครับ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มไปเดินเนี่ยทั่วถนนสุขุมวิท แบกกระดินขายอยู่ริมทางเท้า มันเป็นความผิดซึ่งหน้านะครับทำไมอันเนี้ยไม่ไปบังคับ ผมว่ารัฐบาลก็มีปัญหาหรือเปล่าในการไป สภาพบังคับอะครับคุณเห็นอยู่มันมีขายอยู่มันผิดมันห้ามขายผิดกฎหมายแต่ก็ยังมีขายอยู่เข้าใจละรัฐบาลก็มีความพยายามไปเก็บที่ศุลกากรใช่ไหมไปดูที่ต้นทางก็เห็นทำข่าวไปจับกันเป็นหลายๆเป็นล็อตใหญ่ครับแต่ผมว่าในเชิงของรายย่อยก็ต้องกวดขันด้วยเพราะบางทีมันไปอยู่หน้าโรงเรียนมันไม่ถูกต้องนะครับ ก็อยากจะขอเรียกร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ แรกเลยกระทรวงดี ออนไลน์แพลตฟอร์มขายได้ยังไงเมื่อเช้าก็พิมพ์ search ใน Shopee Lazada ใน Facebook ใน Google ก็ขึ้นครับบุหรี่ไฟฟ้ามันมี keyword ที่ใกล้เคียงกันเยอะมากพวก pod พวกอะไรพวกนี้ ซึ่งต้องไปขอความร่วมมือเขาจริงใช้ AI ตรวจจับ keyword ก็ห้ามให้หมดอันนี้สิ่งที่ทำได้เลยเข้าใจแหละมันมีรายเล็กรายน้อยที่คุณไปขายเองเปิดเพจอะไรเองอันนี้ก็อาจจะต้องไปไล่จับยากหน่อยแต่ผมว่าเราสามารถขอความร่วมมือกับ Shopee Lazada ในเรื่อง Community Guideline ให้เขาห้ามขายนะครับเพราะว่าเขาจดทะเบียนนิติบุคคลในประเทศไทยและเป็น digital platform ขนาดใหญ่ที่มีผู้ใช้บริการเยอะไม่ควรให้มันขึ้นเลยในระบบการค้นหาปิดการมองเห็นไปให้หมดเลยนะครับอันนี้ก็ เป็นข้อเสนอหนึ่งนะครับที่เสนอใน กรรมาธิการปกครองเมื่อเช้าฝ่ายปกครองครับต้องกวดขันมากกว่านี้อย่างที่ผมเรียนนะครับสน.ท้องที่ต่างๆเนี่ยอย่างสน.ลุมพินีเองบชน.5 เองผมก็ได้พูดกับตำรวจอย่างชัดเจนเมื่อเช้ารวมถึงกระทรวงสาธารณสุข ทางสสส.ก็พูดกับ ทางตำรวจเหมือนกันครับว่าปล่อยปละละเลยให้มันมีแบบนี้ได้ยังไงตรวจปุ๊บวันนี้ปิดพรุ่งนี้ก็เอาใหม่เปิดใหม่สต็อกอยู่ไหนบางทีไปจับมามีแต่กล่องเพราะเขาไปมีสต็อกอีกที่หนึ่งนะครับผมว่าต้อง กวดขันมากขึ้นนะครับใน ทั้งปลายทางเองด้วยแล้วก็ต้นทางกรมศุลกากรก็ยัง